ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger สวัสดีค่ะ หนูจะมารีวิว ตัวแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา ตัวนี้นะคะ ดาวอยู่ที่ 59,000 บาทค่ะ ฟรีชุดแต่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fan Channel ครับ ผมริพิสารขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวรถรอส่งมอบเป็น FC ของผมอีกท่านหนึ่งจากช่อง YouTube Ford Fan Channel ของผมนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งมอบที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็รอบที่แล้วก็เคยไปส่งมอบตัวตอนเดียวที่จังหวัดกาญจนบุรีมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะเป็นรุ่น Cab XL Plus ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวแคปยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาด้วยราคา 709,000 บาทครับนี่มาโดยเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าที่ 170 แรงม้าครับ ให้แรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรเลยนะครับ มันจะมาพร้อมกับตัวเกียร์ 6 สปีดเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำงานควบคู่กันกับตัวพวงมาลัย e-pass ไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีความคุ้มค่าในราคาตัวรถขนาดไหน แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยผมจะมีฟรีชุดแต่งอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนจะรับชมคลิปดีๆเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มัวรออะไรครับ รับชมกันเลย สำหรับเจ้าตัว Cab XL Plus ของเราตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกจะเป็นสีขาว สีดำสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ก็มีให้ลูกค้าเลือก4สีหล่อๆเลยนะครับ ก็โปรโมชั่นเนี่ยผมจัดให้เลยนะครับ เป็นส่วนลด 50,000 บาทนะครับ พร้อมฟรีชุดแต่งแบบนี้รอบคันให้เลยนะครับ ตัวส่วนลดตัวนี้ลูกค้าจะเอามาเป็นลดราคาตัวรถจาก 709,000 หรือจะเอามาเป็นเงินดาวน์ก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถจะบวกดาวน์เพิ่มตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ผ่อนสบายๆเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูชุดแต่งกันเลยว่ามันจะมีความคุ้มค่าในตัวรถขนาดไหนนะครับรับชมกันเลยครับ ครับตัวนี้ก็เป็นมิติการเปิดไฟหน้าของตัว Cab XL Plus ของเรานะครับ ตัวไฟ multi reflector นะครับ ตัวไฟสิว 3 จุดสีขาวที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอก LED นะครับ ตัวนี้ส่องสว่างได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านใดไม่ชอบก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นตัวทั้งชุดยกโคมได้เลยนะฮะ เป็นตัวไฟหน้า LED ได้เลยนะฮะ ตามคลิปที่ผมลงต่อเนื่องให้ตอนนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ ก็ตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับลูกค้าครับตัวนี้ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านล่างก่อนเลยนะครับด้านล่างเนี่ย จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวไฟตัดหมอกตัวนี้เนี่ยเราแถมเพิ่มให้กับทางลูกค้านะครับตัวเดิมจะเป็นตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก LED นะครับเป็นทรง C cam ครับสังเกตตัวเบ้านะฮะจะเป็นสีดำสลับสีดำด้านสลับสีดำเงาหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกันชนหน้าของเจ้าตัว XL Plus ทั้งตัวแคปและ4ประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีห่วงอเนกประสงค์นะครับด้านซ้ายมือให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ลากจูงได้ครับ ตัวนี้จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะใช้งานยาวๆได้เลยครับตัวนี้ถัดมาด้านบนจะเป็นตัวกระจังหน้าครับกระจังหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว FORD เราเปลี่ยนให้ทั้งกระจังเลยนะครับ ตัวนี้ก็กระจังตัวนี้ก็หล่อมากๆเลยนะครับมาพร้อมตัวไฟสิว LED 3 จุดให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับไฟสิวตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือ FORD เนี่ยมันเป็นการยิงทรายขอบแดงนะฮะลูกค้าสามารถจะเลือกตามสีที่ท่านชอบได้นะครับตัวนี้เลือกได้เลยครับตัวกระจังหน้า FORD ครับ ส่วนระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นทรงตัว C นะครับ เป็นเหมือนไฟ C cam ตัวท็อปเลยนะฮะแต่ว่าตัวไฟตัวหลอดเนี่ยจะเป็นหลอด multi-reflector นะครับเป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับ แต่ว่าส่องสว่างได้ดีระดับหนึ่งนะฮะตัวนี้เราแถมเพิ่มเป็นตัว ครอบดำด้านหล่อๆตีตาตัวหนังสือ Ranger อย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับตัวนี้ก็อย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งไป Next Ford Next Gen ตัวใหม่เนี่ยถ้าเราติดสกู๊ปหน้าเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะจะเป็นมิติของตัวสกู๊ปหน้าครับ ครับตัวนี้ก็สกู๊ปเนี่ยจะเป็นสีดำสลับสีตัวรถสีขาวนะครับพร้อมตัวโลโก้แรดสีแดงนะครับตัวนี้ก็ติดได้สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เรายิงตัวซิลิโคนกันน้ำให้ด้วยนะฮะ มันจะราบเรียบนะครับมันจะราบตัวคุมเต็มฝาโปร่งเลยนะฮะ ด้านบนจะเป็นตัวฟิล์มเซรามิกนะครับฟิล์มเซรามิกตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็น 60% รอบคันนะครับภายนอกมืดนะฮะก็ในห้องโดยสารก็มีความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งเลยนะฮะ ดูต่อเลยว่าด้านข้างจะเป็นอย่างไรสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อหมุดนะฮะ ซุ้มล้อตัวนี้ลูกค้าจะเลือกได้ว่าเป็นซุ้มล้อหมุดหรือว่าซุ้มล้อเรียบก็ได้นะครับ แต่ว่าท่านนี้ให้ผมเปลี่ยนเป็นซุ้มล้อหมุดนะครับเราติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพที่ฟอร์ดพระประแดงเราเลยนะครับ แล้วก็ตัวหมุดตัวนี้เนี่ยเป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะตัวรถนะครับยิงซิลิโคนกันน้ำให้ด้วยเลยนะฮะ ครับตัวนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวล้อแม็ก ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยครับล้อแม็กลายดอกไม้นะครับตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นลายดอกไม้สีดำสลับสีโครเมียมนะฮะตรงกลางจะเป็นสีดำหล่อๆเลยนะฮะ ยางเป็น Monster AT3 ครับยางตัวนี้ผมเคยรีวิวให้แล้วหลายคันแล้วนะฮะ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะครับเจ้ายางตัวนี้ราคาก็ไม่สูงมากนะครับวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบแล้วก็พื้นผิวขรุขระนะครับลุยตัว ลูกรังนะครับได้หมดเลยนะฮะตัวนี้สเปคยางจะเป็น 26570 R16 นะครับ ตัวสเปคยาง Monster AT3 ระบบช่วงล่างก็จะเป็นตัวกันสะเทือนด้านหน้าได้เลยนะครับ พร้อมตัวปีกนก กึ่งอิสระด้วยครับตัวนี้ ถัดมาจะเป็นตัวสกู๊ปข้างครับสกู๊ปข้างเนี่ยสีดำ สลับสีดำด้านนะครับ เราตัวหนังสือเทอร์โบอย่างนี้ได้เลยครับไฟเลี้ยวเนี่ย มีไฟ สีส้มเป็นไฟเลี้ยวให้เลยนะครับกระจกจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวกระจกนะฮะ ด้านบนสุดจะเป็นตัวราวหลังคาไม่ได้เจาะตัวรถนะครับราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำด้านครับ เพิ่มความหล่อกับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับผมแถมเพิ่มเป็นตัวกันสาด คู่หน้าแล้วก็ช่องแคปให้ด้วยเลยนะครับอันนี้เป็นมิติด้านข้างของเจ้าคันนี้นะครับ มือจับก็จะเป็นเหมือนตัว4ประตูนะครับสีดำครับสีดำด้านเราแถมเพิ่มเป็นตัวเบ้ามือจับตีตา ตัวหนังสือ Ranger สีแดงหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ สังเกตตรงด้านข้างของ XL Plus แล้วก็ Ford ทุกรุ่นเลยนะครับประตูเนี่ยมันจะมีเหมือนตัวเหล็กกันโคลงมาด้วยนะฮะกันเกิดอุบัติเหตุด้านข้าง save ห้องโดยสารด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างสุดจะเป็นตัวบันไดข้างครับ สีดำด้านนะครับใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากนะครับตัวนี้ มิติด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้าให้ผมแถมเพิ่มเป็นตัว roll bar Outlander ครับรุ่น GT รุ่นยอดนิยมนะครับตัวนี้ไม่มีไฟเบรกครับ จะมาพร้อมตัวมือจับอเนกประสงค์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ตะแกรงเพิ่มเติมนะครับถ้าใดจะติดตั้งตะแกรงก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมจะลงรูปไว้ให้ดูด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็มิติตัวด้านหลังนะครับ กระบะ liner ก็มีความกว้างมาอย่างมากเลยนะครับผมขออนุญาตรีวิวจากฝาท้ายก่อนนะครับด้านหลัง เนี่ยตัวฝาท้ายเนี่ยมือจับจะเป็นสีดำด้านพร้อมไฟเบรกตรงนี้3ครับตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้ตีนูนขึ้นมานะครับบล็อกโลโก้สีดำนะครับ ตัวหนังสือ Ford ครับตัวนี้แล้วก็เราติดให้เป็นตัวกาบหลังนะฮะ กาบฝาท้ายตัวหนังสือ FORD ตัวหนังสือสีดำขอบแดงครับ ไฟท้ายจะเป็นตัว multi-reflector นะครับเป็นหลอดไส้ของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็แถมเพิ่มเป็นตัว ครอบดำด้านหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับลูกค้าให้ผมเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นแบบ Outlander แบบโอบนะฮะกันชนเนี่ยจะมีตัวโอบกับไม่โอบนะฮะถ้าเป็นตัวไม่โอบจะเป็นของ GOD นะครับตัวนี้จะโอบ นะครับป้องกันการชนด้านข้างพอเราถอยหลังด้วยเลยนะฮะ ตัวกันชนจะเป็นรุ่น GT มาพร้อมห่วงโอเมก้า2ห่วงสีแดงหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวกันชนจะเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะครับสีดำด้านครับมาพร้อมตัวไฟ LED 2ป้ายทะเบียนด้วยเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้ชุดแต่งชุดนี้เนี่ยผมจัดฟรีให้กับลูกค้าเลยนะครับ ส่วนช่วงล่างครับ ตัวโช้คเนี่ยจะเป็นโช้คอัพอยู่นอกชัสซีแล้วนะครับพร้อมตัวแหนบ3ชั้นนะครับ พร้อมแหนบซ้อน3ชั้นเลยนะครับตัวนี้ก็วิ่งได้นุ่มวิ่งได้ smooth มากๆครับตัวนี้ก็เป็นโช้คนอกชัสซีนะครับสีเหลืองๆนั้นเลยนะฮะ สุดยอดมากๆครับเดี๋ยวมาดูต่อเลยว่า ภายในเจ้าคันนี้จะเป็นอย่างไรครับ ก่อนที่เข้าภายในผมขออนุญาตเพิ่มเติมมิติกระบะ liner นิดหนึ่งนะครับ ตัวกระบะ liner ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะกระจังหน้าเดิมเราเปลี่ยนให้เราก็คืนให้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวฝาท้ายเวลาเราเปิดมานะครับ มิติฝาท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมิติฝาท้ายนะครับ สุดยอดครับเจ้าตัว Cab XL Plus ของเราครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นมิติห้องโดยสารภายในนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจาก ด้านคนขับก่อนเลยนะครับประตูจะเป็นพลาสติกสีดำด้านครับ ตัวนี้จะมีการหุ้มหนังด้วยให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ มือจับเป็นการบีบเข้าหาตัวแล้วนะครับกระจกข้างเนี่ยเป็นกระจก2บานเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้ก็ตัวกระจกหูช้างกระจกมองข้างก็จะปรับไฟฟ้าพับมือนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกประตูครับล็อกความเร็วออโต้ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ไฟส้มจะค้างไว้เลยครับปลดล็อกต้นน้ำมันปลดล็อกแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมิติภายในนิดนึงครับ ภายในคอนโซลทุกอย่างก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวจอ 10.1 นิ้วแล้วก็ จอ 8 นิ้วเรานะครับคอนโซลเนี่ยครับคอนโซลจะเดินหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวจอ 10.1 นิ้วเราสามารถจะเชื่อม Apple CarPlay Android Auto นะครับ สั่งงานปรับตัวแอร์ก็จะเป็นที่ปุ่มนี้เลยนะฮะ พัดลมแอร์อากาศวนนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่องเสียบ USB นะครับกับตัว Type C ฮะ ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์6 speed ครับเกียร์ตัวนี้เข้างานง่ายมากๆเลยเดี๋ยวผมจะสาธิตการเข้าเกียร์ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆจะเป็นพวงมาลัย e-pass ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าเดียวในตลาดที่ให้พวงมาลัย e-pass นะครับออกตัวเริ่มต้นมันจะเบาครับขับความเร็วสูงเนี่ยมันหน่วงหนักให้เราเองโดยที่เราไม่รู้สึกเสียวในความเร็วสูงเลยนะครับปลอดภัยมากๆแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆครับ ตัวเบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้นะฮะเบาะเดิมเป็นเบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนังนะครับท่านใดจะให้ผมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ซื้อเพิ่มได้นะครับตัวนี้ส่วนมิติด้านหลังก็จะเป็นตัวเบาะแคปครับ นะฮะเบาะแคปช่องแคปก็นั่งได้ครับช่องแคปของฟอร์ดก็กว้างระดับหนึ่งเลยนะฮะ ตัวพยางก็จะเป็นตัวพยางกระดุมเข้ารูปครับ เดี๋ยวผมสาธิตตัวการเข้าเกียร์นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยตัวนี้ ฮะเป็นออโต้นะครับเป็นอัตโนมัติตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มตัวปิดไฟนะครับไฟหรี่ตั้งอัตโนมัตินะครับแล้วก็เปิดไฟหน้านะฮะส่วน2ปุ่มนี้จะเป็นแสงสว่างหน้าจอ ด้านบนนะครับถ้าเกิดขับกลางคืนมันจ้าเกินไปก็ลดแสงสว่างที่ตัวนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นตัวไฟตัดหมอก LED ครับถ้าผมกดปุ๊บสีเขียวก็จะเป็นการเปิดไฟด้านหน้านะครับ ปิดก็แค่กดตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวมิติของตัวจอ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับตัวจอ8นิ้วนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมิติตัวจอ 10.1 นิ้วนะครับ ฮะแล้วก็ ตัวเกียร์ผมขออนุญาตสาธิตการเข้าเกียร์ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะตัวนี้ก็ผมเหยียบคลัตช์สุดนะครับเข้าเกียร์1นะฮะ เกียร์2นะครับนี่ฮะเข้าง่ายมากๆเลยนะครับผู้หญิงก็เข้าได้สบายๆนะครับเกียร์3ไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะฮะตัวนี้พอเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็ยกแหวนขึ้นเหมือนเกียร์1นะฮะเข้าเหมือนเกียร์1เลยแค่ยกแหวนตัวนี้ขึ้นนะครับ แค่นี้เองพอเรากลับมาเหยียบคลัตช์ให้สุดไม่ต้องยกแหวนแล้วนะครับ เท่านี้เองนะครับตัวนี้ก็ ขายดีมากๆครับก็มันก็มีระบบตัวเครื่องยนต์ที่ดีแล้วก็ระบบความปลอดภัยด้วยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัว Cab XL Plus ยกสูงเกียร์ธรรมดา 6 สปีดตัวขวามือของผมนะฮะอย่าลืมนะครับราคาเพียง 709,000 บาทเท่านั้นเองครับโปรโมชั่นเนี่ยผมจัดเต็มให้เลยเป็นส่วนลด 50,000 บาทพร้อมชุดแต่งฟรีรอบคันแบบนี้เลยนะครับของเราเนี่ยแต่งจบที่เราไม่ได้เอารถออกไปตระเวนให้ตัวรถช้ำเลยนะครับของผมเนี่ยจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับจองกับผมเอารถกับผมนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับปลอดภัย 100% การันตีจากลูกค้าจริงได้รับรถจริงแน่นอนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888